ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมาสาธิต การทำกระถางนะครับเขาไว้ปลูกอย่างก็ได้ครับ คุณลัทธิสายที่ผมชอบปลูกก็ปลูกได้นะครับ จะปลูกไม่ส่วนแขวนมะเลียครับเขาสามารถแย่ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาแยะนี่กระป๋องโคกนี่เป็นกระถางสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็กีบนะครับไปใจห้อนนะครับ เขาแบ่งเป็นซีกีบนะครับ ตรงห้องกับตรงห้องก็เป็นอย่างครับ ผมก็ มือไม้เหมือนกันครับ เดี๋ยวพอมันจะออกมา งามบ่งามนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ นี่ครับเขาเฉียนคู่ชนิดนะครับ กีบไปกับ หมายเลขกำกับนะครับ คู่ครับ เอาไม้เป็นซีกีบนะครับ แล้วเขาก็แจ้กันไกลครับตัดครับ คือมันมาประสานกันครับ เอามันเลิกหน่อยก่อน แล้วก็ตัดนี่ครับ ครับเขาจะได้เปิดออกครับ แล้วก็พับขึ้นนะครับ พับกลางๆน้อยครับ เฮ้ยก็ใบพัดล้มนะครับใบพัดล้ม อันนี้เขาก็แยกเหมือนกับใบไม้นะครับเขาก็ตัดปลายมันครับ นะครับเขาตัดปลายครับให้มันแหลมๆเหมือนใบไม้นะครับ แล้วเขาก็ทำยักษ์เหมือนใบไม้น้อยครับ มันจะยักเหมือนในใบนะครับ แล้วต่อมาครับก็กรีดเห็นนะครับ กรีดกับหมายเลขกำกับเนี่ยครับ เหมือนกับที่เขาย่างที่แรกที่เป็นซี แชกนี่นะครับ ไปก่อนยากนะครับมันต้องรีบนะครับ เดี๋ยวถ้ามันพูดหากันแล้วมันจะบองงามครับ เพราะนี่ก็เป็นใบแรกของผมนะครับ ที่ผมไปหันเขาเนี่ยครับก็เลยอยากให้ ปีๆน้องๆได้เนี่ย แบบสวยๆครับไม่ต้องไปซื้อไปหามันนะครับเนาะอันนี้การแรกของผมนะครับ พอญาตได้เขาตัดนะครับ นี่ครับมันจะรูโหว่เลยครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ กระถางก็ไม่ครับที่ไม่ต้องไปซี่ครับ ถ้าเขาอยากปลูกคุณนายตินสายเขาก็เจาะนะครับ เจาะเป็นรูๆนะครับแล้วเอาคุณนายตินสายเข้าเสียบก็ได้นะครับแล้วก็ดินเข้าใส่นี่ครับ ก็จะสวยงามมากครับ ถ้าอยากให้สวยก็เอาสีนะครับสเปรย์นะครับพ่นเป็นสีเขียวนะครับใบไม้นี่ครับแล้วก็ตกแต่งตามสีเขานะครับ เอาวัสดุที่เหลือใจนะครับ มาทำครับ สวยๆครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างเยอะนะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ